สวัสดีชาวลิเวอร์พูลทุกคนเลยนะคะ สาวกลิเวอร์พูลทุกคนเลยก็ อันนี้เป็นวิดีโอคลิปแนะนำตัว เป็นคลิปแรกที่จะเอาลง Facebook ก็อันนี้คือเปียกบางใหญ่ที่ใช้นามปากกานะคะ ก็ ชื่อน้องไมค์ไม่ใช่น้องสิ ก็แก่แล้วก็ชื่อไมค์นะคะ ก็เป็นผู้เข้าประกวดหมายเลขอ่าที่ TKG หนึ่ง ก็คือหมายเลขหนึ่งเลยสองคนแรก รูปที่ส่งไปก็ตั้งแต่อ่าตอนงานแต่งพี่ปี สองพันสิบเอ็ด เป็นงานที่คณะนะคะ ก็สำหรับส่วนตัวเนี่ยศึกษาอยู่ที่มหาวิทยาลัยศิลปากร คณะวิศวกรรมศาสตร์และเทคโนโลยีอุตสาหกรรมนะคะกำลังศึกษาอยู่สาขาปิโตรเคมีและวัสดุโพลิเมอร์ค่ะ ก็เป็นอ่าชอบหงแดง ชอบหงแดงตั้งแต่ตอนวันที่ สิบสาม พฤษภาคม สองพันห้าร้อยสิบเก้า ก็คือช่วงซีซั่น สองพันห้า สองพันหก ในยุคของราฟาเอล เบนิเตส ก็ที่ชอบเนี่ย แมตช์นั้นเนี่ยมันเป็นแมตช์ชิง เอฟ เอ คัพรอบอ่ารอบชิงชนะเลิศพอดี แต่คือจริงๆเนี่ยดูบอลมาตั้งแต่เด็กแล้ว ก็ถ้าเป็นนักเตะที่ไม่ใช่นักเตะหงแดงที่ชอบเป็นคนแรกคือโอลิเวอร์คาห์น เป็นโกก็ถ้าคนที่ดูบอลก็น่าจะรู้จักโอลิเวอร์คาห์นก็ถือว่าเป็นโกในระดับตำนานที่เก่งอยู่คนหนึ่งแล้วก็อีกนักเตะคนหนึ่งที่ชอบเป็นของเยอรมันเหมือนกันก็เป็นมิโลสลาฟโคเซ่เพราะว่าตอนนั้นเนี่ยทำผลงานดีมากแต่ว่าเชียร์ให้เป็นดาวซัลโวอยู่แต่ว่าโตโดก็ไม่ใช่โรนัลโดไม่ใช่โรนัลโดคิดว่าโรนัลโดนะโรนทองคำอะโรนัลโดตอนนั้นอะก็ฟาดไปซะแต่จริงเชียร์มิโลสลาฟโคเซ่ตอนนั้นก็อันนั้นคืออันนั้นคือนักเตะที่ไม่ใช่นักเตะหงนะแต่แต่ว่าพ่อก็ไม่ได้ชอบไม่ได้ไม่ได้เชียร์บ้านะไม่รู้ทำไมตัวเองมาบ้าส่วนน้องก็น้องก็ดูบอลตามภาษาผู้ชายแล้วก็เตะบอลจริงๆมันชอบบาร์ซ่าแล้วก็แมนยูนิดๆแต่ว่าจริงๆแล้วมันก็ชอบลิเวอร์พูลแหละพี่สาวมันชอบไงก็ก็แบบปลูกฝังฉลาดไงปลูกฝังจริงๆมันก็ชอบอะไรลึกๆอะแต่ว่าส่วนตัวเองเนี่ยไม่ได้ชอบก็คือรักลิเวอร์พูลมาทั้งหมดตอนนี้ถ้าสี่ก็ก็เกือบแปดปีเนาะเจ็ดแปดปีได้จริงๆเชียร์อยู่สามทีมที่ติดตามผลงานเลยก็จะมีลิเวอร์พูลบาร์ซ่าบาร์เซโลนาแล้วก็บาเยิร์นมิวนิกก็คือคนละลีกเลยส่วนลีกอิตาลีไม่ได้ดูดูบ้างแต่ว่าไม่ค่อยไม่ค่อยชอบสไตล์บอลอิตาลีเท่าไหร่ แล้วก็ทีมที่เกลียดอ่าอยากรู้อยากรู้ใช่ป่ะ มีหลายคนอยากรู้ หลายคนรู้แล้วนะ จริงๆไม่ได้เกลียดแมนยูนะไม่ได้เกลียดแมนยู แปลกเนาะเด็กหงไม่เกลียดแมนยู คือที่ไม่ได้เกลียดแมนยูเพราะว่า ก็จริงๆมันบางแมตช์มันก็โกงจริงอะแต่ว่า มันก็เล่นแบบคงที่คงวาคงเส้นคงวาของมันอะ จริงๆ มันก็เออช่างมันเถอะ เอาทีมที่เกลียดดีกว่าจริงๆเกลียดเลยนะ ไม่ชอบไม่ชอบอะ ก็เชลซี ที่ไม่ชอบเชลซีมีเหตุผล เพราะว่าตั้งแต่เริ่มก็คือเริ่มเชียร์ลิเวอร์พูลเนี่ยมันช่วงชิง เอฟ เอ คัพใช่ปะเราก็เชียร์ลิเวอร์พูลแต่ว่าทีเนี้ยเออมันจะแพ้แล้วว่ะแล้วเจอหลาดยิงยิงไกลอ่ะนาทีสุดท้ายอ่ะ ไม่ใช่นาทีสุดท้ายสิทดเวลาบาดเจ็บ แล้วแกก็ทำท่าตบหลังเนี่ย เออเนี่ยตบหลังเนี่ยจ้ะ อืมถามใช่ปะไม่มีใครตอบ เออใช่นั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละตบหลังเนี่ย ก็ โหมันเป็นอะไรที่แบบมันประทับใจอ่ะแบบเฮ้ยแบบมันมหัศจรรย์มันปาฏิหาริย์มากอ่ะอืมก็เหมือนที่ โลโก้เออเขาเรียกอะไรนะ อ่าคำที่เราจะพูดบ่อยๆของลิเวอร์พูลก็เชื่อมั่นและศรัทธาปาฏิหาริย์จะบังเกิดอ่ามันก็บังเกิดจริงๆใช่ไหมแมตช์นั้นอ่ะแล้วเราก็ แล้วทีเนี้ยตอนต่อเวลาพิเศษก็ทำอะไรกันได้ยิงจุดโทษ พอยิงจุดโทษเลน่าเซฟ โอ้โหเซฟแบบ กินกระต่ายอ่ากินนั่นน่ะยาธาตุน้ำขาวตากระต่ายบินอะเซฟ ประทับใจ ก็เลยติดตามดูมาตลอดก็ก็คือจะดูแทบทุกแมตช์แล้วก็จะมาเริ่มช่วง สองสาม ปีหลังที่จะเริ่มเป็น live score วนหน้าไม่ใช่ สองสาม ปีหลังสิตอนนั้นยังไม่ เริ่มเล่นเฟซอ๋อใช่ถูกแล้วสองปีหลัง ก็เริ่มเล่นเฟซบุ๊กตั้งสองพันสิบเอ็ดแล้วเนาะก็ สองปีหลังนี่แหละสองพันสิบสองพันสิบเอ็ดจำไม่ได้ประมาณสองสามปีหลังนี่แหละก็เริ่มมา live score ที่ตอนแรกก็เริ่ม live score อยู่ที่หน้าเฟซบุ๊กตัวเองก่อนแต่ว่า ก่อนหน้าจะมี Facebook มันก็มีไฮไฟใช่ไหมเราก็ชอบตั้งแต่ตอนมีไฮไฟอ่ะตั้งแต่นั่นน่ะเราชอบแต่มสองไงก็ ก็จะอะไรเกี่ยวกับลิเวอร์พูลตลอดตอนอยู่ในไฮไฟ อืมแล้วก็มาใน Facebook ต่อ แล้วก็โลดแล่นอยู่ในบอร์ดจะอยู่ สองบอร์ดก็คือ liverpool thailand dot com กับ Thekop dot in dot th จะอยู่อยู่สองบอร์ดแล้วตอนนี้ก็คือมี Facebook ก็จะมีเพจมีกลุ่มต่างๆก็ ขอบคุณทุกคนเลยที่ลากเราเข้าไปก็ได้แบ่งปันอะไรดีๆ กับเพื่อนที่บางทีก็ไม่ได้อยู่ในไม่ได้เล่นบอร์ด ก็แต่ว่ามาสองปีหลังที่ live score บนหน้าเฟซตัวเองแล้วก็เริ่มมาเขียน บทความหลังเกมคือจริงๆมันจะเขียนมาตลอดอยู่แล้วแต่ว่าเริ่มมาจริงๆจังๆก็ เมื่อ เนี่ย ประมาณเกือบ ได้ได้หลายเดือนได้เกือบจะปีแล้วที่เริ่มจริงจังนะแต่ว่าจริงๆจะเขียนแบบเล็กๆอะแต่ว่านี่มาเริ่มเป็นบทความเลยเมื่อก่อนเขียน status ตั้งเล็กๆธรรมดาแต่นี่เป็นบทความก็มาเขียนใช้นามปากกาว่าเปียบางใหญ่แล้วก็ชื่อกระทู้ก็จะเป็น อ่าหลังเกมเกรียนเกรียนกับเปียกบางใหญ่ เนี่ยหน้าเปียก อันนี้หน้าเปียกปัจจุบันนะ มันมันบวมน้อยลงอ่ะ มันมันยังบวมอยู่รูปที่ส่งไปนี่มันบวมน้อยลง มันบวมน้อยลงเนี่ยเห็นไหมความลงความลง ตื่นเต้น นี่พูดอะไรอยู่เออก็ อะไรต่อดีอะ ก็ติดตามดูกันได้ก็ตอนนี้ก็ที่จริงจะประจำอยู่บอร์ด LTF จะเขียนก็คือจะเป็นขาประจำตรงบอร์ดนั้นมากกว่าส่วน The Kop จะเป็นแนวการอ่านมากกว่าจะไม่ค่อยได้โพสเท่าไหร่ แต่ว่า อ่าเพิ่งจะเริ่มลองปล่อยบทความคือบทความใน LTF เนี่ยจะปล่อย จะปล่อยมาได้สักพักแล้วแต่ว่า เพิ่งลองปล่อยบทความใน The Kop ดูก็เห็นมีหลายคนสนใจอ่านก็ขอบคุณมากเป็นกำลังใจให้มากเลยก็ ก็จะพยายามรักษาระดับมาตรฐานความเกรียนของตัวเองต่อไปแล้วก็จะเขียนบทความมาให้ได้ในระดับนั้นต่อไปก็บางทีก็หัวตื้อๆอาจจะไม่ดีมาก แต่ว่าจะพยายามให้มันเขียนออกมาให้มันคลายเครียดที่สุดเพราะว่าบางแมตช์มันชนะมันก็บอร์ดมันก็ บอร์ดมันก็ไม่ร้อนใช่ไหมแต่อย่างอ่ะนัดเนี้ยเกิดสองนัดเนี้ยที่ผ่านมาเนี่ย มัน รู้สึกจะสองเม็ดทั้งคู่เลย มันก็เลยร้อนใช่ไหมบอร์ดมันอุณหภูมิสูงก็อยากให้คลายเครียดบ้างก็เขียนเขียน ก็ ถ้าเกิดมันช่วยให้ทุกคนหาได้แล้วก็ดีใจ น้องไม้ก็ดีใจนะจ๊ะ ก็ขอบคุณที่คอยติดตามผลงาน ผลงานเลย ขอบคุณที่คอยติดตามบทความละกันติดตามต่อไปนะ เออแล้วก็ พูดพูดจำไม่ได้ว่าพูดประกวดไปยังเออ เป็นผู้เข้าประกวด The Kop Girl นะก็อยู่หมายเลขหนึ่งเลย TKG เว้นวรรคหนึ่ง กดโหวตได้ไม่รู้คนมีให้โหวตป่ะ ไอ้ กดโทรศัพท์อะ แต่ว่า โอ้ยเขียนบ้าเลย เออเข้าไปไลค์กันช่วยๆกันปั่นหน่อยละกันอยากได้เสื้อมาก เป็นหงส์ฟันแท้เอ้ยฟัน ฟันจะฟันแหละ เป็นหงส์พันแท้แท้มากแท้จริงๆ เลือดยังเป็นสีแดงเลย กรีดให้ดูได้นะ ดูดิพ็อปเต็มเต็มเลยอ่ะอันนี้คือใส่เชียร์นะจะใส่เชียร์ตลอดเลย เห็นปะ จะใส่เชียร์ตลอดอันนี้นี่ผ้าพันคอของแท้ปวดซื้อตอนลดราคา เจ็ดร้อยเจ็ดร้อยเนี่ยลดราคาเซลล์ ซื้อตอนใส่ไปงานอินดี้ ก็ได้มิสอินดี้มาตอนนั้นตอนนั้นใส่ ลองเนี่ยชุดที่เอาประกวดอะคือใส่ไปงานมิสอินดี้แตงที่เออบอกไปแล้วเนาะ ไม่รู้บอกไปยังจำไม่ได้ เออใช่ไหมเหอะบอกใหม่อีกรอบก็ได้ อย่าเพิ่งเบื่อนะ เออ ฟังก่อนฟังก่อน มีของจะโชว์เยอะแยะ ก็ อันนั้นปีสองพันสิบเอ็ดเออบ่อยเลย ก็เออนั่นแหละ พูดอะไรเนี่ย ตื่นเต้นเขินเขิน ก็เนี่ยจะใส่ชุดเชียร์ตลอดจริงๆมันมีกางเกงด้วยอะแต่ถ้ายืนมันจะน่าเกลียดไง เนี่ยเนี่ยเห็นไหมเต็มยศเลย คงเห็นเนาะ เออนั่นแหละเห็นแหละ ก็ อืมเอาของมาอวด อวดชอบอวดเป็นคนขี้อวด อะไรก่อนดีอ่ะอันนี้ก่อนละกัน ให้ทายนี่ถุงใส่อะไรเอ่ย ถุงใส่อะไรเอ่ย มันคือถุงใส่กางเกงในลายลิเวอร์พูล ล้อเล่น ล้อเล่นนะไม่ใช่ถุงใส่กางเกงในนะ มันเป็นถุงใส่ไอ้นี่ถุงใส่ของมีค่าจริงๆมันมีพ็อปเยอะกว่านี้อีกอะแต่ว่าไว้ที่หออันนี้เอามาให้ดูเล่นๆก่อน ที่บ้านก็มีอีกพวกหนังสือแต่ว่าเดี๋ยว เดี๋ยวมีโอกาสหน้าเดี๋ยวเราจะเอามาโชว์ถ้าอยากดูนะ นี่ อันนั้นคือถุงใส่อันนี้นี่เอง สวยไหม มันเป็นผ้าสามฟุตอะมันใหญ่ใหญ่นะใหญ่มาก จะโชว์ยังไงแล้วเนี่ย โอ๊ยกลางแป๊บนึงนะกลางก่อน เออเนี่ยเห็นแล้วกันเนาะว่าเป็นผงอะมันใหญ่มากอะเคยถ่ายรูปลงเฟซแล้วอะไปดูได้ในเฟซ ก็ มันนุ่มมากเนี่ย ซื้อซื้อนะแนะนำเออแต่มันคงหมดแล้วแหละ ก็ ห่ม เนี่ยอุ่นไม่มีแฟนก็อยู่ได้สุขได้อุ่นไม่ต้องให้ใครกอด แล้วก็จริงๆมีเสื้อเสื้อที่จะอวด ไม่ ดูหน้าโปรไฟล์แล้วกันนะโปรไฟล์ใน Facebook อ่ะอันนั้นอ่ะเพิ่งซื้อ Retro Crew เจ็ดสิบ Retro เจ็ดสิบอ่าเซเว่นอ่านั่นมันเป็นยุค Retro เจ็ดสิบอ่ะ เป็น seventies Retro Crew Neck เป็นเสื้อ แบบเรียบๆแต่ว่าสวยสวยมากก็ซื้อซื้อจากร้านเดียว กับ ผ้าห่มนี่แหละ ก็เป็นยุคเจ็ดสิบ สวย ก็กะว่าจะใส่ไปดูเฟลเลอร์ไม่ใช่ดูสิไปถูไถ อุตส่าห์มีโอกาส ตื่นเต้น ก็เสาร์นี้ จะได้ไปดูฟาวเลอร์ก็เลยจะใส่ตัวนั้นไป จะได้ไปใกล้ชิดเป็นหนึ่งในยี่สิบคนของบอร์ด LTF มีกิจกรรมดีๆจาก Standard Chartered อันนี้ก็จะมาโชว์อุ้ย เป็นกางเกงกับเสื้อ ก็ ก็จริงๆก็ของกอบเยอะอะกอบเยอะ ต่างกำลังที่ซื้อได้ แค่ของก๊อปพ่อก็ด่าตายละ เขาบอกทำไมไม่แต่งตัวเป็นผู้หญิงบ้างพอแต่งเป็นผู้หญิงทีนึงนะก็ จะซื้อให้ใส่เจ็ดวัน ส่วนมากจะใส่เสื้อบอลมากกว่า ก็มีของแท้อยู่สองตัว ของแท้มีสองตัวนี้ นี่ อันนี้ตัวแรก สวยบอ ตัวแรก แต่มันไซส์ เอ็กซ์ แอล ไง มันเป็นกระโปรงชุดอะแต่เราก็ไม่ไม่อยากให้ใครอะ คือไม่ได้ซื้อเองหรอก ปักสวยด้วย ของแท้ มีพี่ให้ พี่เขาแบบปู่ทำงานเกี่ยวกับอะไรก็ไม่รู้ว่าเกี่ยวกับลิเวอร์พูลอะแล้วเขาก็ แล้วปู่เขาให้มา แต่ว่า เขาเชียร์เชลซีไง เออ เราก็เลยหน้าด้าน ด้วยความเราจะอยู่รอช้าทำไมเราอยากได้แล้วขอเขาหน่อยเขาให้ ขอ ขอบคุณพี่ท็อปด้วยนะคะ นี่ของพี่ท็อปให้เครดิตให้เครดิต พี่ท็อปให้มา ต่อมาเป็นตัว รุ่นเดียวกับรองแชมป์ปีสองพันเก้านี่ของแท้ รุ่นนี้ก็เหมือน อ่า รุ่นนี้ก็เป็นรุ่นที่ ใช้อยู่ประมาณสอง สองถึงสามฤดูกาลถ้าจำไม่ผิด จำไม่ค่อยได้ จำไม่ค่อยได้ นี่อันนี้ของแท้คาเบิร์ด สมัยคาเบิร์ดสมัยรุ่งเรือง ตัวนี้ใส่ไปนี่ด้วยไปดูลิเวอร์พูลเมื่อวันที่สองกรกฎาคมปีสองพันเจ็ดแต่บัตรเก็บไว้เหมือนกันมีบัตรกับผ้าพันคอแต่ทีนี้มัน มันไปอยู่ไหนก็ไม่รู้เพราะว่าตอนนั้นน้ำท่วมบ้านเก็บของรีบเก็บ มันอยู่ในในบ้านนี่แหละเดี๋ยวเดี๋ยวหาหามาตั้งนานแล้วแต่มันยังไม่เจออะเสียดายอะต้องเจออะ อวยพรด้วยนะขอให้เจอ ผ้าพันคอกับบัตรเก็บไว้ไปดูมา แต่ว่า ตอนนั้นมันสปอนเซอร์ก็ค่อนข้างจะ ดูแลไม่ทั่วถึงนิดนึงไม่เอาดีกว่าไม่ติ <laughs> ก็เห็นว่าจะมาปีนี้ในช่วงวันที่ ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบหก ช่วงเนี้ยกรกฎาคมเหมือนกัน ก็ถ้ามาก็ไปไปแน่ๆไปแน่นอนแต่ว่าครั้งที่แล้วเนี่ยไปสายซื้อบัตรพันเจ็ดแต่ได้นั่งที่ติดกงหกร้อยเจ็บใจมาก ครั้งนี้ก็ว่าจะไปเร็วๆแล้วจะซื้อฝั่งเตะออกถ้าเตะที่ราชมังคลาเหมือนเดิมนะ ก็ก็จะไป มีอะไรอวดอีกอะก็เสื้อก็เสื้ออวดไปแล้วสองตัวของแท้ที่เหลือเป็นของก๊อป มีกางเกงกางเกงเยอะมากกางเกงเข้าชุด นี่ก็กางเกงล่าสุด อันนี้น้องอาร์มอ่าฝากขอบคุณน้องอาร์มด้วยแฟนน้องจุ๋ยแฟนจุ๋ยเพื่อนรัก ซื้อมาให้บ้านอยู่ลพบุรีบ้านขายบ้านอยู่ใกล้ก็เลยไม่ใช่ซื้อให้ดิฝากเขาซื้อแหละอยากได้ แล้วก็มีอันเนี้ยผัดกันเข้ากันอย่างตรงนี้จริงๆอ่ะตัวนี้มีสองตัวเพราะว่า ฝากพี่ให้เครดิตพี่เจม เด็กแมนยู แกไป แกไปช่วย มุดมุดเตี้ยๆมุดเข้าไปช่วยรื้อ ตอนที่สนามศุภรถมาให้ ก็ได้ตัวสุดท้ายพอดีไซส์ S ผ้าดีมากของสนามศุภอันนี้ก็เป็นอีกตัวหนึ่งก็มีสองตัวสีดำ อันนี้ ใส่บ่อย เป็น Standard Chartered คือตอนนั้นไม่ค่อยได้สนใจ เก็บเสื้อเยือนเท่าไหร่แต่ตอนนี้สนใจละตอนนั้นแบบชอบแดงอะไรก็ต้องแดงอันนี้รุ่น Standard ใส่ใส่บ่อย จริงๆมันใส่สบายมากเลยเสื้อบอล เคยใส่ตัวนี้จะเล่าให้ฟัง เคยใส่ตัวนี้ไปนั่งเชียร์หงส์กับสเปอร์ ตัวนี้เลยจ้า จำไม่ได้ว่าปีหนึ่งหรือปีสองเดี๋ยวก่อนนะนึกก่อน ตอนนั้นแพ้สเปอร์สามศูนย์น่ะ น่าจะปีหนึ่ง น่าจะตอนปีหนึ่งเออน่าจะใช่ตอนนั้นเลเวลยังเปิดอยู่ ไม่แน่ใจจำได้ ขี้ลืม แต่ว่าจำได้ว่าแมตช์เนี้ย ใส่ไปเชียร์คนเดียวทั้งร้าน ไม่มีใครใส่ไปเลย กล้ามาก แล้วก็แพ้ นั่งหน้าจอด้วยแต่ว่าพี่เจ้าของร้านก็เลยใจดี เขาก็เลยมอบรางวัลปลอบใจเป็น เป็น น้องเบียร์หนึ่งขวด แล้วก็อันนี้ก็กางเกงอีกแล้วอันนี้กางเกงตัวนี้ก็ใส่บ่อยอันนี้กางเกงตัวที่เข้ากับ อ่าเข้ากับอะไรนะเขาเรียกว่าตัว รุ่นสองพันเก้าอ่ะ เสื้อตัวของแท้ แต่กางเกงไม่ใช่ของแท้นะ ของของก๊อปเกะเอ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  อันนี้ เป็นเสื้อรุ่นปีสองพันห้า แน่นอนเสื้อรุ่นแชมป์ก็คือหลังจากที่ได้ดูนัดนั้นแล้วเนี่ยก็กลับไปย้อนดูแมตช์ซีซั่นบลูแล้วก็มี อ่าสตีเวนเจอร์ราร์ด story ที่มันเป็นแผ่นแท้ของอุย ค่ะ ที่มันเป็นแผ่นแท้ของแอนฟิลด์ด้วยเลย จริงๆมันเป็นของเพื่อนเดี๋ยวเอาไว้เอามาให้ดู แล้วพ็อปก็อยู่ที่หอเยอะจริงๆมันเป็นของเพื่อนแล้วเพื่อนมีเพื่อนคนหนึ่งเขาไปเคยไปมาแล้วแล้วก็เขาให้ยืม แต่เราลืมคืนแล้วเขาก็ไม่ได้ทวงเราก็ลืม แต่พอเรามาเห็นเราก็จำได้แต่ว่ามันไม่ได้คืนแล้วอะดูเร็วเนาะ ก็อยากเก็บไว้ครอบครองขอบคุณมากละกันที่ไม่ได้ทวง อันนี้ก็รุ่นคาเบิร์ต มีตัวนี้ตัวเดียวที่มีเลขส่วนมากจะไม่ติดเลขเพราะว่า นี่จะละ ที่รักที่รักสามีค่ะ เออจะโดนตก เนี่ยจะละ เพราะว่าทุกตัวเนี่ยจะไม่ติดเลขเนื่องจากเราจะเชียร์เป็นทีมชอบเชียร์เป็นทีมชอบทีม จะไม่ค่อยอยากเจาะจงใครอะแต่ว่าถ้าถามชอบใครที่สุดก็จะละแหละ แล้วก็ เออเมื่อกี้บอกเหตุผลที่เกลียดเชลซียัง ที่เกลียดเชลซีเพราะว่ายุคนั้นน่ะมันเป็นยุคของมูรินโญ่ตอนที่เริ่มเชียร์แล้วมูรินโญ่ นะ แกเลี้ยง แกเลี้ยงหมาไว้เอ้ยเออ เลี้ยงสุนัขไว้ในปากหรือไงไม่ทราบแกเหมือน ชอบด่าเกงตัวนะ เข้ากับยุคเข้ากับชุดตัวนี้ เสื้อแชมป์ ก็นั่นแหละแล้วก็อย่างหนึ่งสไตล์การเล่นของเชลซีมันเป็น ไม่ชอบอะไม่ชอบสไตล์การเล่นแล้วก็ ตอนนั้นด็อกบ้าไม่รู้ดินักเตะเชลซีมันขี้เก๊กไงไม่รู้ตอนนั้นที่ที่ชอบคนนี้ก็อเนลกา อย่างแฟรงค์แลมพาร์ดก็ โอ้ก็งอน ชอบมาทำเป็นเปรียบเทียบกับเจอราร์ดเจอราร์ดเก่งกว่าเยอะ ก็แล้วก็ด็อกบ้าก็ชอบอยากได้รางวัลออสการ์หรือไงไม่รู้ชอบเล่นพุ่งล้มอ่ะ จะเอารางวัลออสการ์ แสดงละครเก่งเก่ง ก็เลยไม่ชอบ แล้วก็ชอบทำหน้าแมลงสาบแบบพอแบบล้มลงไปก็จะทำหน้าแบบ ทำไมกูไม่ได้ฟองอะไรอย่างงี้ ประมาณเนี้ย เออนั่นแหละนึกออกแล้วกันพอดีไม่ดำขาว แล้วก็ อีกอันนึงหมดอะไรไปแล้วอ่ะหมดแล้วอ๋อยังไม่หมดจริงๆมันอยู่ที่หอแหละไว้เดี๋ยวไปเอาให้แล้วก็อันนี้ ดูออกใช่ไหมมันเป็นคือลูกบอล อันนี้เป็นลายเซ็นนักเตะหงแดงในตำนานทั้งหมดเลย ไม่เชื่อเหรอเชื่อสิ เชื่อเรานะอันนี้เรื่องจริงเลย แต่ว่า พวกจอห์นสบานพวกอ่าแม็กมานามานแล้วก็ใครอีกอะ แน่นอนฟาวเลอร์ด้วยล็อบบี้ฟาวเลอร์ แมกกาจอห์นบาร์นส์อ่านไม่ออกอะว่าใครบ้างคือให้เพื่อนไปเซ็นมาให้คือตอนนั้นได้บัตรฟรีที่เป็นที่เป็นไอเนี้ยมาสเตอร์ฟุตบอลไทยแลนด์ที่หงแดงแข่งกับ อ่า แมนยูปะไม่ใช่ดิ เออจำไม่ได้หงแดง อ๋อหงแดงแข่งกับไทยมั้ง จำไม่ได้แล้วอะ ลืมเนาะจริงๆเป็นคนจำได้นะแต่พอมันอยู่หน้ากล้องแล้วมันลืมเออช่างมันเถอะเอาเป็นว่ามันเป็นตอนที่หงแดงมาแข่งฟุตซอลเป็นตำนานทั้งหมดเลยเซ็น ให้เพื่อนไปเซ็นให้เพื่อนคนนี้ เขาเพิ่งได้รางวัลมันเป็นเกี่ยวกับว่าการประกวด เดาะบอลฟรีสไตล์อ่ะชื่อโอมชื่อโอมฟรีสไตล์ ไว้เดี๋ยวไว้เดี๋ยวแปะเนี่ยไว้เดี๋ยวแปะ คลิปเขาอะไรไว้เขาเคยโฆษณาหลายรอบแล้วเขาไปขอมาให้ บัตรฟรีเขาก็ขอให้กะว่าเดี๋ยวหงมาจะให้เขาขอให้อีก ได้ฟรีของฟรีชอบ ก็เขาเก่งมากให้เครดิต แล้วก็ ก็ มีอะไรอีกจะอวดอันนี้ก็อันนี้มีขายนะ รักมากห่วง อิจฉาละสิ รู้ว่าอิจฉาอ่าสุดท้าย นี่แต่ว่า หลายๆคนที่ผู้ชายที่เคยอ่านหนังสือลิเวอร์พูลอะที่มันเป็นลิเวอร์พูลภาษาไทยเลยอะ อันนั้นคือเคยอันนั้นคือไม่ใช่เคยสิเออเคยแหละสะสมแต่ว่ามันหายไปแล้วอะมันไม่มีแล้วใช่ไหม หาไม่ได้แล้วเนาะ ก็โหสะสมไปหลายเล่มอยู่ในกล่องไว้เดี๋ยวน่าบอกจะเดี๋ยวจะลืมมาให้ดูนะอันนี้ หงแดงตัวจริงควรซื้อค่ะ ใครเอ่ยแฟนฉันเองเขาเล่นน่ารักเนาะน่ารัก น่ารัก น่ารักจังเลยซื้อนะซื้อซื้อแนะนำว่าเล่มที่แล้วเป็นลูคัสเลยว่าแต่ว่าพอดีเราไม่มีเล่มหนึ่งไม่ทัน รู้สึกเล่มหนึ่งเป็นซัวเรสหรือไงนี่แหละเห็นพี่เขาบอกกันอันนี้เป็นเล่มที่สี่แล้วเป็นลิเวอร์พูล เอฟ ซี เป็นลิขสิทธิ์จากลิเวอร์พูลโดยตรงเลยจากสโมสรลิเวอร์พูลโดยตรง เล่มละร้อยยี่สิบก็จริงๆมันก็ ถามว่าแพงไหมก็ก็อาจจะแพง แต่ว่าใจมันรักก็ตามกำลังที่มีก็ซื้อสะสม อันนี้ฉบับที่สี่เพิ่งมา เป็นรูปจลัด เจจลัดหลัง ก็ฉบับที่หนึ่งอยากได้มีเพื่อนคนหนึ่งเขาบอกว่าถ้าเขียนบทความซึ้งๆเกี่ยวกับ คาแรคเตอร์เขาจะ ให้เล่มหนึ่งมาก็ไม่รู้จริงไหมแต่ว่าเดี๋ยวจะพยายามรวบรวมพลังลมปราณทั้งหมดและเขียนออกมาให้แบบว่าอ่านแล้วร้องไห้เลยโอเคปะ อ่านแล้วแบบร้องไห้ ก็ไม่มีอะไรแล้วหมดแล้วหมดของโชว์แล้วที่เหลือก็ดูได้ใน Facebook Facebook น้องไมค์ก็ ดับเบิลยู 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 ดอท เฟซบุ๊ก สแลช MilDLFC ดับเบิลยู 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 ดอท คอม สแลช MilDLFC ก็ ไปดูกันได้ก็จะมีอัลบั้มเป็นฟุตบอล เป็นอัลบั้มฟุตบอลคลับก็จะมีบาเยิร์นมีบาซ่าหมดเลยแบบที่ชอบชอบอัพแล้วก็จะมีพวกแบบ อัพผลที่เป็นรูปแล้วก็ อัลบั้มตัวเองที่เป็นลิเวอร์พูลแต่ไม่ใช่ทั้งหมดที่ถ่ายกับเสื้อหงก็ ไม่ลงโปรไฟล์ก็อัลบั้มที่มันแยกก็มารวมๆกัน อะไรที่เป็นลิเวอร์พูลถ่ายไว้ก็รวมกันก็ติดตามได้ บทความก็ติดตามได้หน้าเฟซด้วยแล้วก็จะโพสต์กระทู้อะไรไว้ด้วยก็ติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ โอเคเนาะ ฝากถึงเพื่อนๆ ปิโต้หน่อยปิโต้รุ่นสิบเก้าแล้วก็พี่ๆน้องๆทุกคนเลย กดไลค์ให้ด้วยปั่นให้หน่อย อยากได้เสื้อมาก คือแบบว่า เห็นเขาบอกมีถ่าย portrait ใช่ไหมเออหนูไม่ถ่ายก็ได้ถ้าถ้าหนูหุ่นไม่ดีหน้าตาไม่ดีพี่ไปพิจารณานะแต่หนูขอเสื้อ เดี๋ยวได้มาแล้วจะตัด ได้แบ่งได้ลุยๆอ่ะถ้ามันลุยนะจะตัดแบ่งแจก ก็ช่วยๆหน่อยละกันนะคะ น้องขอ เอ็ม ไอ สามร้อยขอเด้อ แล้วก็กลุ่มจันลายติดปีก ปั่นให้หน่อยเนอะ ไอมงไอมิวไอเน่ไอเน่ เพื่อนเปล่า มันไปกดไลค์คนอื่นละ กดไลค์คนเดียวสิอย่าหลายใจเนาะ ก็ฝากกลุ่มจันลายติดปีกแก๊ง จันลายติดปีกของข้าพเจ้าด้วย ก็ลั่นวาจาไว้ว่าถ้าเกิดได้แชมป์ จะเลี้ยงข้าวเพชรช็อปแต่ไม่บอกว่ากี่จาน อีมิวแม่งจะเอาหนึ่งอิง ให้ limit แค่ห้าสิบบาทพอ งบน้อย ไม่ก็ต้มมาม่ากินที่ห้อง แจกมาม่าคนละซอง ก็ยังไงก็ฝากด้วยแล้วก็ เพื่อนๆชาว LTF LTF นี่ประจำตลอดก็พี่ๆเพื่อนๆก็ช่วยๆกันช่วยๆหนูหน่อยเด้อเป็นกำลังใจให้คนเขียนบทความหน่อยถ้าอยากมีบทความดีๆตื่นเต้นยังตื่นเต้นอยู่เลย แล้วก็เออวันเสาร์นี้ เป็นหนึ่งในตัวแทน ยี่สิบ คนของกิจกรรมของบอร์ด LTF ก็ประธานโดยพี่บูมก็ เป็นหนึ่งในตัวแทน ยี่สิบ คนกระทบไหล่ใกล้ชิดกับฟาวเลอร์แบบ วี ไอ พี ก็จะพยายามขอ ตามอ่ามี list ใบสั่งมาก็ให้ฝากขอลายเซ็นให้ก็ จะพยายามขอลายเซ็นให้เท่าที่ขอได้ถ้าเกิดมันเหลือ หรือขอเกินไม่ได้ก็อาจจะมีมาแจก ให้ ทีหลัง อาจจะมีกิจกรรมเล็กๆน้อยๆแต่อย่างน้อยก็ขอกดไลค์ก่อนละกันกดไลค์รูปนะรูปในรูปในอัลบั้ม THEKOP ก็ วันเสาร์ก็พรุ่งนี้แหละ ก็ถ้าใครไปก็เจอกันนะคะ เจอกับน้องไม้ได้ ถ้าใครไป ก็ น่าจะรู้จักหน้าแล้วแหละเพราะว่า เออเนาะรูปภาพก็ภาพโพสอะไรก็ไม่เหลือแล้วในเฟซแต่ละอย่าง ก็เจอกันวันเสาร์พรุ่งนี้ ก็ ตื่นเต้นนะที่จะได้เจอฟาวเลอร์แบบใกล้ชิดเดี๋ยวจะไปถือไทย <laughs> แล้วก็เออลืมบอกถ้าเกิดเพื่อนมีโตเนี่ยถ้าชนะจะจัดเพลงให้หนึ่งเพลง ลูกทุ่ง แบบ โจโจ้อะเออ นะจัดคลิปให้โอเคปะ โอเคปะ เออฝากเปี๊ยกบางใหญ่ด้วยนะกดไลค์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 ไลค์ไลค์ไลค์และแชร์ไลค์และแชร์ไลค์และแชร์นะจ๊ะโอเคนะ ไปละบ๊ายบาย บ๊ายบาย เออลืมเปิดใหม่ให้ดูเลย เขาเรียกว่าหมูแห้งเลย มา โชว์ให้ดูทุกอย่างแล้วเหลืออะไรให้โชว์ ขอเสื้อโชว์ไม่ใช่เว็บแคมนะคะ เอ้ยไม่ใช่เว็บแคมนี่ไม่ใช่แคมฟ็อกนะคะ <laughs> โอเคไปแล้วบ๊ายบายไปจริงๆแล้วค่ะขอบคุณมากที่เข้ามาดู ขอบคุณมากที่ดูจนจบขอบคุณมากที่ไม่รำคาญ บ๊ายบาย